ครับ สวัสดีครับ เป็นประจำทุกวันนะครับ กับบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชน นะครับ ที่จะมาทำการ วิเคราะห์ภาพรวมนะครับ แล้วก็ตอบคำถามให้กับท่านนักลงทุนทุกท่านนะครับ ซึ่งท่านนักลงทุนทุกท่าน สามารถส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ Facebook ของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชน นะครับ ที่จะตอบคำถามหุ้นรายตัว นะครับ ว่าควรทำยังไง เพราะหุ้นขึ้นรอบนี้เนี่ย ไม่ได้ขึ้นยกแผงนะครับ ยังคงเป็นลักษณะของการ selective buy แล้วก็ selective sell นะครับ ภาพรวม อย่างเช่น ตลาดรวมโดยดีนะครับ แต่แบงค์เนี่ย ขึ้นก็ขึ้นแค่ไทยพาณิชย์ K-Bank เองยังคงมีแรงขาย ทุกวันเลยนะครับ ขึ้นไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมนะครับของตลาดหลักทรัพย์เป็นยังไง โอเค นะครับ ภาพรวม วันนี้ ผลจากการเลือกตั้งผู้ว่า นะครับ ก็เป็นที่ชัดเจน ดร.ชัชชาติเข้ามา ซึ่งก็มีแผนที่จะเข้ามารื้อสัมปทานของตัว BTS แน่นอนนะครับ เพื่อประโยชน์ ของประชาชนโดยรวมในระยะยาวด้วยนะครับ ราคาหุ้นร่วงเลยนะครับ 3% นะครับ นอกนั้นก็ มีลักษณะการ selective buy เป็นตัวตัวไป นะครับ มาดู ทาง วิเคราะห์ทางเทคนิคกันดีกว่า นะครับดัชนีเนี่ยอยู่ในฟอร์มตัวอยู่ ในรูปแบบ Tower Bottom นะครับ จะเรียกว่ารูปแบบ ไอซ์แลนด์ก็ได้นะครับ ถ้ามองภาพใหญ่ตรงนี้ นะครับ ตอนนี้เราก็จะเหลือแนวต้านสุดท้ายนะครับ 1,634 คือแนวต้านแรกที่ดูดีขึ้นก็คือ 1,625 ซึ่งก็เบรกขึ้นมาแล้ว นะครับ ตอนนี้เรามามองอีกที่ 11634 ซึ่งเป็น gap ที่ดัชนีเปิดไว้ตอนลงแรงๆเมื่อรอบที่แล้วนะครับ เมื่อ 2 อาทิตย์ก่อน ซึ่งถ้าเราวัดอีกทีหนึ่ง ถ้าเราเอา 1634 เป็น neckline นะครับ ก็จะได้เยอะขึ้นเลยนะครับ ได้ถึง 1688 นะครับ 16 16 เกือบประมาณ 1,690 นะครับ ในแง่ทางเทคนิคนะครับภาพรวม RSI ก็ มีสัญญาณซื้อสวยงามนะครับ ค่อยๆทดขึ้น แล้วก็ โอเคเลยนะครับ ส่วนดาวโจนส์ ในอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมันมีความผันผวนสูง นะครับ เนื่องจากว่าเป็น จะมีการ ดาวโจนส์เนี่ยมันจะทำนิวโลมีความผันผวนสูงเพราะว่ามันจะมีการส่งมอบ ดัชนี S&P นะครับ ซึ่ง ทั้งฝ่าย long ฝ่าย short ก็สู้กันน่าดูฝ่าย short ก็ถล่มกันเต็มที่ นะครับเพราะว่าเขาวัดกันดัชนีที่ S&P เนี่ยราคา Exercise Price เนี่ย มันอยู่ที่ 4,000 จุด นะครับ พอมาถึงวันศุกร์ก็ลงมาสู้กันที่ สู้กันหนักเลยนะครับสุดท้ายฝ่ายรองแพ้นะครับปิด 3,900 นะครับ ฝ่าย short ชนะไป นะครับ ตรงนี้มันก็ทำให้ดาวโจนส์เนี่ย จะกลับมาสู่ดาวโจนส์กับ S&P ก็จะกลับมาสู่ความ มีเสถียรภาพมากขึ้นนะครับ ตลาด L เองก็โอเคนะครับเมื่อเช้า บวกไป 7-8 จุดลงไปย่อเกือบลบแล้วตีกลับขึ้นมาใหม่นี่ก็ถือว่าโอเคค่อนข้างแข็งแรงแล้วนะครับ ดาวโจนส์ล่วงหน้าบวก188 จุด นะครับก็มันจบไปแล้วเรื่องตัว ส่งมอบออปชั่นนะครับ เรามาดู คำถามกันดีกว่า คุณวันนี้แชร์แล้วค่ะขอบคุณมากนะครับ คุณวรัญชนัน ถาม PSL กับ HANA พวก เรือเทกองกลับมาคึกคักอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากที่ มันได้ผลบวกก็คือ ตัวรัสเซียก็เริ่มตัดแก๊สนะครับตัดแก๊สยุโรปแล้วนะครับฟินแลนด์ก็โดนไปแล้ว นะครับสิ่งหนึ่งก็คือยุโรปก็ต้องหาพลังงานมาทดแทนในตัวของแก๊สซึ่งตัวที่มันถูกสุดนะครับก็คือถ่านหิน นะครับถ่านหินถูกสุดเป็นพลังงานที่ถูกสุดแต่อาจจะ ไม่ค่อยสะอาดแต่ว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่มันก็ไม่ค่อยเหลือควันเท่าไหร่แล้วนะครับ เพราะนั้น พอมีการตัดสินใจใช้ถ่านหินเนี่ย มันเลยเป็นผลดีต่อบ้านปูด้วยแล้วก็รวมถึงในตัวของพวก เรือเทกองด้วยซึ่งเป็นเรือที่เอาไว้ขนถ่านหินนะครับ ถึงแม้ว่าพวก PSL TTA จะไม่ใช่โดยตรงนะครับแต่มันก็ มีผลเดียวกันนะครับมีแนวโน้มจะขึ้นไป26ก็ ทยอยซื้อได้นะครับทยอยซื้อสะสมได้ ฮาน่านะครับ ฮาน่าไม่มีอะไรเลยไซเวย์ เดี๋ยวก็ลงมาใหม่แนวรับอยู่ 43.50 แนวต้าน 47.75 บาท น้องเมย์สวัสดีครับ น้องเมย์ยังไม่แชร์เหรอ <laughs> ทวง CHA ชัยโย ชัยโยต้องรอข่าว คือมีข่าวแต่ยังไม่ได้เซ็นสัญญาสักทีก็คือถ้าเซ็นสัญญากับ ใครนะ K-Bank หรือไทยพาณิชย์ไม่รู้จำไม่ได้นะ ถ้าเซ็นสัญญากับแบงค์ได้เมื่อไหร่ ก็น่าจะโอเคแต่ตอนนี้ยังไม่โอเค ตอนนี้ยังไซด์เวย์นะครับ ตอนนี้อยู่โซนแนวต้านนะครับ โซนแนวรับจะอยู่ประมาณ 10.50 บาท ต่ำกว่า 11 บาทลงมานะครับสูงกว่า 12 บาทขึ้นไปก็เป็นโซนแนวต้านนะครับ MK ก็โอเคทำ RSI มีบอกสัญญาณซื้อ นะครับก็ น่าจะไซด์เวย์ ประมาณนี้ไซด์เวย์ ไซด์เวย์ระหว่าง 50 บาทถึง 56 บาทนะครับก็อาจจะเล่นธีม เปิดเมืองคึกคักกันมากขึ้นนะครับ โดยส่วนตัวมอง ไม่ค่อยน่าสนใจ ในระยะยาวนะครับเพราะว่า ธุรกิจสุกี้ก็แข่งขันกันค่อนข้างสูงMK ก็ ไม่ใช่ถูกแล้วนะไม่เหมือนสมัยก่อน กิน MK ไม่กี่ตังค์ คุณวิมลสวัสดีครับ ปัทมาครับสวัสดีครับ คุณน้อยถามแมคโคร เริ่มน่าสนใจนะครับหลังจากลงมาแรงๆสำหรับแมคโครลงมาแรงมากนะครับเป็นผลจากการเพิ่มทุนด้วย ประเด็นหนึ่งสำหรับพวกค้าปลีกนะครับ เราต้องทะลุ37นะมันถึงจะไปประมาณ40 บาทได้ ประเด็นสำหรับพวกค้าปลีกนะครับในแง่ของ บัญชีเนี่ยการที่เขาใช้ ทฤษฎี การลงบัญชีแบบไฟโฟสินค้าคงเหลือ นะครับการลงบัญชีสินค้าคงเหลือแบบไฟโฟก็คือเข้าก่อนออกก่อน นะครับเพราะนั้นในช่วง hyperinflation เนี่ยช่วงแรกๆเขาจะได้รับกำไรค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าต้นทุนของสินค้าเนี่ย first in first out คือสั่งไว้ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยมันยังถูกอยู่ แล้วมาขายตอนนี้ซึ่งราคามันขึ้นแล้วเนี่ย ก็จะได้กำไรส่วนต่างตรงนี้ จากราคาเงินเฟ้อจากราคาสินค้าที่ขึ้นเนี่ยเยอะนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวสักพักก็จะกลับมาฮิตนะครับในตัวของกลุ่มค้าปลีกนะครับ คุณสาครสวัสดีครับ เหมือนเราตุนสินค้าไว้เยอะๆแล้วพอสินค้าขึ้นปุ๊บเราก็กำไรทันทีนะครับ คุณซิมอนถาม BRR ไม่มีอะไรนะครับ BBL อันนี้ก็ พยายามจะ rebound นะครับ ตอนนี้เส้น 25 วันกลายเป็นแนวต้านแล้วแสดงว่า แนวโน้มระยะกลางก็เป็นขาลงเต็มตัวไปแล้วนะครับ แนวต้านก็อยู่ 29.50 บาท เกมเปลี่ยนเลยเนาะเมื่อ2 เดือนก่อนยังคึกมากเลยครับเมื่อเดือนก่อนนะฮะ2 เดือนก่อนรุ่นกลุ่มเนี้ย คุณวิลลี่สวัสดีครับ ปัตมนครับสวัสดีครับ ถามบีกิม กับติดล้อ บีกิมยังไม่มีสัญญาณอะไรนะครับ บีกิมเนี่ยมัน ลงมาเยอะแล้วก็ยังมีสัญญาณตีกลับเพราะว่า ต้นทุนของเขาคือแก๊สธรรมชาตินะครับซึ่งราคาแก๊สธรรมชาติ ตอนนี้พุ่งกระฉูดเลยหลังจากที่รัสเซียตัด แก๊สของยุโรปบางประเทศออกไปนะครับ ลูกรักตอนนี้มีแต่กลุ่มไทยนะ IRPC ยังไม่รักกันนะครับ เพราะ IRPC เนี่ย มันแพ้ราคาน้ำมันขึ้นนะครับ แล้วที่ผ่านมา ไม่ได้เชียร์เลยนะครับ ตอน 4.50 บาทอะถ้าจำได้นะแนะนำขายให้หมดไปแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ได้ยุ่งกับมันเลย ติดล้ออีกตัวหนึ่งนะ ก็ลงมาแนวรับแล้วนะครับติดล้อ อยู่แนวรับ แนวรับอยู่33สลึง33 บาท 20แนวต้านอยู่เยอะเหมือนกันนะ37กับ38คุณเล็กถามสีไทย ไม่มีอะไรนะครับ ขึ้นมาแบบหลวมๆ volume ก็ไม่ได้ confirm SPRC โรงกลั่นก็แปลก มันก่อนโรงกลั่นไต้หวัน มีดาบปากวิญญาณเฉยเลย SPRC นะครับขึ้นมาเยอะแล้วด้วยใส่รับข่าวเรื่องค่าการกลั่นมาเรียบร้อยแล้วจบแล้วนะครับ ต้องขายทำกำไรก่อนนะครับ คุณธนันครับแชร์ให้หน่อยสวัสดีครับขอบคุณนะครับ เบมกับ BTS อ่ะ ต้องวุ่นวายแน่นอน นะครับแล้วก็ถ้าหลุด วันนี้มาแรงขายเยอะมากนะครับถ้าราคาหลุด 8.60 บาทนี่ เละเลยนะครับ ตอนนั้นเราเข้าครม.แล้วนะครับที่ทางคุณอนุทินเบรกเอาไว้ก่อนนะครับไม่งั้นเราใช้ รถไฟฟ้าราคาแพงไปตลอดชีวิตเลย ตอนนี้เอามาประมูลใหม่หรือยังไงก็แล้วแต่ เบมก็เลยมีโอกาส อาจจะได้เข้ามาประมูลไหม แต่ไม่สวยแล้วเป็น เล่นครึ่งวันจบนะครับ เป็นดาบปักวิญญาณเฉยเลย ต้องขายเหมือนกัน เรื่องมันอีกนานไม่รู้เหมือนกัน ครับถาม PTTGC เหมือนกับ IRPC อ่ะ ไอ้ตัวนี้ก็แพ้น้ำมันราคาแพงเหมือนกัน ปิโตแบบเดียวกัน OR โอเคนะ short term มีสิทธิ์ขึ้นมาทดสอบ นะครับ 27.50 ผ่านได้ก็31 บาทนะครับสำหรับ OR ที่ผ่านมาตลาดนึกว่าเขาต้องไปค้ำน้ำมัน ดีเซลเอาไว้ช่วยรัฐบาลแล้วก็จะมี ขาดทุนหรืออะไรประมาณนี้เป็นภาระอย่างหนักแต่เอามาแล้วภาระไม่เยอะนะครับ ไม่ได้แย่อย่างที่คิด E for L น่าจะไหม มันยังเทรดอยู่เหรอ เขายังอยู่เนาะ ไม่มีความเห็นนะไม่เคยดูเลย แต่ก็ให้ฟรีก็เอา มันปกติวันแล้วมันให้ฟรีไม่ใช่เหรอ คุณวินัยถาม RCL ไม่ขึ้นแต่มันก็ค่อยๆทดขึ้นนะครับ แนวต้านอยู่ข้างบน50 บาทนะครับแนวต้าน กันที่มาถาม CKP ต้องยืนให้ได้เนาะ ต้องยืน 5.60 บาทไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นสัญญาณซื้อ target 6.30 บาทไฮเดิมพอดีเลยนะครับ คุณชัยรัตน์ BBL ตอบไปแล้วนะครับ SCB น่าจะ SCB กลายเป็นดูดีสุดในกลุ่มนี้ รอสัญญาณขายได้ด้วย ก็โอเคมีสัญญาณซื้อสั้นๆแนวต้านถัดไปก็119 120นะครับ K-Bank เป็นไงเนี่ยไม่ตามเลยเหรอ น่าสนใจแล้วนะ ซื้อ SCB เป็นทันซื้อ K-Bank กันได้ short term เริ่มมีสัญญาณจะ rebound แล้ว โอเค ตอบครบคำถามแล้วนะครับ ถ้าอย่างนั้นวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ